มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการล้อหมุนทั่วไทย วันนี้มาอยู่ที่ค่ายวังดุมจังหวัดกาญจนบุรี บอกเลยว่าที่นี่คือแหล่งเรียนรู้และพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติอันสมบูรณ์โอบล้อมด้วยภูเขาและสายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมผจญภัยกลางแจ้ง การเรียนรู้ชีวิตค่าย หรือการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ค่ายวังดุมแห่งนี้พร้อมมอบประสบการณ์ที่ทั้งสนุก ท้าทายและน่าจดจำให้กับทุกคน มาร่วมเปิดโลกใหม่ เติมพลังใจ และสัมผัสบรรยากาศที่ไม่เหมือนที่ไหน ได้ที่ค่ายวังดุมจังหวัดกาญจนบุรี เป็นมากกว่าสถานที่เรียนรู้ แต่ยังมอบความรู้และความทรงจำดีๆ ที่จะอยู่กับคุณตลอดไป และวันนี้เราไปพบกับคุณวี ล้อหมุนทั่วไทยกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมอีกแล้ว วีล้อหมุน รายการล้อหมุนทั่วไทย ช่วงท้องถิ่นไทยทาง MVTV 75 นะครับ วันนี้ผมมาที่จังหวัดกาญจนบุรี และณตอนนี้ผมอยู่ที่วังดุม Mountain Camp นะฮะ ที่นี่เห็นบรรยากาศแบบนี้สีเขียวสดนะครับ ที่นี่เป็นแคมป์นะ แล้วเราจะมาดูว่าแคมป์ที่นี่เขามีอะไรนะฮะและวันนี้ผมได้อยู่กับคุณแอมนะฮะซึ่งจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ วังดุมที่นี่ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณแอม
สวัสดีค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นเลยผมต้องถามว่า วังดุม Mountain Camp นะฮะ
ค่ะ
กำเนิดเกิดก่อจากอะไรครับ
ก็ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ท่านเจ้าของนะคะคุณสมชายบุญเสริมวิชาค่ะ
ครับ
มีที่ดินผืนนี้อยู่แล้วซึ่งที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินที่เป็นป่าค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นป่าแล้วก็เป็นที่ดินแบบแห้งแล้ง
ครับ
คือถ้าเรามองเห็นภาพตรงนี้แล้วย้อนกลับไปอ่ะคือจะไม่เห็นภาพตรงนี้อยู่เลยคือมันเป็นที่ดินแบบพื้นที่เปล่าเลยอะค่ะ
อืม
ท่านเจ้าของอะค่ะก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาที่ดินตรงนี้ค่ะให้ เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ท่านเจ้าของอะค่ะได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านของพลังงานอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็มีไอเดียที่อยากจะส่งต่อ ความรู้ตรงนี้ให้กับเยาวชน
ครับ
ก็เลยกำเนิดเป็นวังดุมเมาท์เทนแคมป์เมื่อปี
อ๋อ
2552
ครับ
ค่ะถ้านับมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 15-16 ปีแล้วค่ะ ถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็น ถ้าพูดถึงพลังงานทดแทนนะคะก็อาจจะนึกออกในเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์
ครับ
แต่ว่าถ้าเข้ามาที่เนี่ย พลังงานทดแทนมันมีมากกว่านั้นเยอะ
ใช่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 
ถ้ายกตัวอย่างฐานพลังงานนะคะก็จะมีเรื่องของเตาชีวมวล
ครับ
ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเตาเผาถ่าน
ครับ
แล้วก็เรื่องของกังหันลมค่ะจาก
เออ
ที่เรามีอยู่เลยก็คือจักรยานสูบน้ำ
อืมอืม
จักรยานสูบน้ำจักรยานปั่นไฟ
ครับ
ที่เรามีใช้ นอกจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาค่ะก็คือจะใช้จริงภายในค่ายด้วย
อืมพี่โมดครับ
ครับผม
พี่โมดจะพาผมไปดูอะไรครับเนี่ย
จะไปดูเตาเผาถ่านครับ
ครับผม
ที่เราเผาถ่านใช้ในแคมป์วังดุมของเรา
อ๋อ
ครับผมเพื่อใช้แทนก๊าซหุงต้มส่วนหนึ่งครับ
คือเผาให้เป็นก๊าซ
ไม่ใช่เผาเอามาเป็นถ่านเพื่อเอาไป
หรือไง
ไว้จุดเวลาหุงต้มเพื่อแทนก๊าซธรรมชาติก๊าซปตท.ที่เราสั่งเข้ามาหรือสั่งซื้อเข้ามา
ครับ อ๋อ โอเคแนะนำผมเลยครับพี่
นะครับ ครับผมอันนี้ ส่วนหนึ่งนะครับที่เราของเราก็จะเป็น อย่างที่พี่เห็นนะครับ
ครับ
จะเป็นรูปแบบของเตานอนเขาเรียกว่าเตานอน
ครับ
นะครับผมตัวนี้เตานอนก็จะมีส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะเป็นถัง2 ลิตรอย่างที่พี่เห็นเลย
ครับ
เราก็หาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปเนาะนะครับเราก็เอามาติดตั้งนะครับในลักษณะแบบนี้เลย
ครับ อ๋อ
ต่อท่อเข้าไปนะครับ
ครับ
แล้วเราก็ จะทำเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ก็ได้หรือจะตั้งแบบโดยที่ไม่ต้องมีอิฐบล็อกก็ได้นะครับแต่ถ้าตั้งแบบที่มีอิฐบล็อก
อืม
แล้วใส่ดินเข้าไปแบบนี้มันจะเป็นฉนวน
ครับ
ในการเผาไหม้มันจะเผาไหม้สมบูรณ์กว่านะครับสมบูรณ์กว่าที่เราเอาถังเปลือยไปตั้งนะครับ
อ๋อ อืมคือถ้าคุณภาพถ่านก็ดีกว่า
ดีกว่าครับผมเพราะมันจะไล่ก๊าซคาร์บอนออกนะครับ
อ๋อ ครับ
ไอ้พวกที่พอเราจุดแล้วมันเกิดควันอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะ ถ้าเผาเตาทั่วไปเนี่ย
ครับ
เวลาที่พี่ทานหมูกระทะใช่ไหมควันมันจะมีเนาะ
เออใช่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 
นะครับ แต่ของเราเนี่ยเราไล่ก๊าซคาร์บอนออก
อ๋อ
นะครับการเผาไหม้มันก็สมบูรณ์กว่านั่นเองนะครับผืม
อ ม
เราก็ต้องมีหลักการนิดนึงนี่นะครับ
อืม
ตัวนี้เราก็ต้องออกตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเตานะครับที่เราใส่เข้าไป
ครับ
ที่เราจุดไฟ
โอ้
เราก็เอาออก
ลำบากพี่โมดเลยนะเนี่ย
นิดนึงครับนิดนึง นี่
อืม
ในเมื่อเราออกหมดนะครับมันก็จะ รื้อเขาเรียกว่ารื้อ
รื้องานนี้งานรื้อนะ
ครับ
ไม่ใช่งานอัวนะ
มันไม่ใช่งานโอเวอร์ครับผม ลักษณะนะครับอย่างนี้
โอเค
เราก็จะเปิด ออกมานะครับด้านในก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย
อืม
ถ่านมันก็จะออกมาเป็นแท่งเหมือนที่เราใส่แท่งไม้เข้าไป
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราโกยออกมาให้ดูนิดนึง ว่ามันจะเป็นถ่านจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมดูนะครับ
อันนี้บางทีมันก็จะดุ้นใหญ่ไป
อืม
มันก็จะไหม้ไม่หมดนั่นเอง นะครับ เนี่ยถ้าดุ้นใหญ่ไป ลักษณะนี้ มันก็จะไหม้ไม่หมดนะครับ
อืม คือเห็นสภาพอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่หล่อแล้วจะไม่สวยนะเออก็คือสภาพไม่สวยนี่แหละแต่ว่าคุณภาพ
ครับ ใช้ได้
เยี่ยม
เยี่ยมแน่นอน นะครับถ่าน
อืม
นี่นะครับ
ครับ โอ้
ออกมามันจะออกมาเป็นแท่งเลยนะครับพวกนี้
อืม
เขาเรียกว่าจะเป็นถ่านที่ไร้ควันนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้จากพวกนี้
อืม
มันจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับพี่ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่โค้กนะครับผม
ครับ คุณผู้ชมดูนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับที่เราได้
น้ำส้มควันไม้
จาก การเผาถ่านนั่นเอง
ครับ ยังไงครับ
ให้พี่ไม่ได้ชิมนะครับให้ดมนะฮะ
เอาให้ดมนะ
ครับผม
อือหือคุณผู้ชม
อันนี้นะครับ
ควันไม้จริง
ควันไม้จริงๆตัวเนี้ย
ๆกลิ่นใช่เลย
มันสามารถที่นำไป
ทำอะไรได้
ไล่แมลงครับพี่ไล่แมลงเนาะ
ไล่แมลง
ใช่เวลาที่เราปลูกผักอย่างเนี้ยอย่างของผมนะครับปลูกกล้วยปลูกอะไรในเนี้ย เวลาที่มันมีแมลงเนาะเราก็เอาเนี้ยผสมน้ำฉีดไล่แมลงนะครับตัวนี้
ฉีด อ๋อ
แล้วมันสามารถเป็นฮอร์โมนได้ด้วย
อืม
นะครับโดยที่เรา เอาไปเก็บไว้ในที่มืดนะครับโดยที่ให้มันโดนแสงนั่นเอง
อืม อ๋อ
เป็นเวลาสัก3 เดือน
อืม
มันก็จะแยกชั้นมันจะไม่เห็นเป็นสีดำแบบนี้
ครับ
มันจะแยกชั้นออกมาใสๆเราไอ้ตัวที่ใสๆเนี่ย
ครับ
มาผสมน้ำฉีด
โอ
ผลไม้อะไรก็ได้ที่มันออกผลออกอะไรพวกนี้เป็นฮอร์โมนได้นะครับผม
อืมเป็นฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนโทษครับ
ครับผม
สถานีต่อไปคืออะไรครับ
สถานีต่อไปก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ
นะครับผมอันนี้คือเราพามาให้ดูส่วนที่
อ่ะ
มันเขาเรียกว่า ย่อมลงมานะครับอันนี้เพื่อเป็นจุดเรียนรู้ให้น้องๆนะครับแต่จุดใหญ่เราจะอยู่บนหลังคา
ครับ ครับ ครับ
ห้องประชุมนะครับที่เราใช้ไฟ
อ๋อ
ในห้องประชุมในเวลาที่เรามีลูกค้าตอนกลางวันใช้แอร์ใช้อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เราก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ
เพื่อส่วนหนึ่งประหยัดไฟ จากเราใช้ของการไฟฟ้า
ครับ
ก็คือมันก็
อ่ะพี่ท็อป
จะรับแสง
ครับ
ตัวแผงมีหน้าที่รับแสงก่อนครับผมแล้วก็จ่ายไฟไปที่ตัวปั๊มตัวปั๊มจะอยู่ในบ่อตรงนู้นในน้ำ
ครับ อ๋อปั๊มน้ำ
ใช่ครับปั๊มน้ำ
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ปั๊มน้ำขึ้นมานี่
ใช่สูบขึ้นมาบนนี้
อ๋อ อันนี้ก็หมายความว่า ที่ วังดุมของเรา
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมด
ครับผม
นะครับ คือไม่มีพลังงานจาก ทางการเลยว่างั้น
มีบ้างครับแต่ก็คือส่วนน้อย
นิดหน่อย ส่วนน้อยนะ
ครับผม
คือถ้าโดยปกติแล้วคุณผู้ชมที่เนี่ย เขาใช้พลังงานธรรมชาติเป็นหลัก พลังงานทดแทนเป็นหลักเลยนะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูผมอีกเรื่องนึงอีกอย่างหนึ่งเขามีน้ำตกใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
มีใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวตามไปดูกัน
ก็เป็นโซล่าปั๊มเหมือนกัน
โซล่าปั๊มน้ำตกใหญ่กว่านี้
ครับผม
พี่ท็อปพาผมไปนะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ไปคุณผู้ชมไป
ครับ
ครับ
น้ำตกที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเป็นน้ำตกที่ได้จากโซล่าปั๊ม
ครับ อ่ะ
โดยที่เราไม่พึ่งไฟฟ้า
เอาคุณผู้ชม เขาใช้ระบบโซล่าปั๊มน้ำขึ้นไปข้างบนนะฮะเพื่อแล้วจะปล่อยน้ำลงมาข้างล่าง
ครับ
แล้วบางส่วนก็นำไปใช้ ในแคมป์แห่งนี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม จุดนี้คือจุดสุดท้ายที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูหัวใจ ของ ระบบโซลาร์เซลล์นะฮะซึ่งอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรายการผมนะฮะติดตามรายการล้อหมุนทั่วไทย ช่วงท้องถิ่นไทยนะฮะแล้วผมก็ต้องขอบคุณพี่ โมด
ครับ
พี่ท็อปนะครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับว่า ได้พาเที่ยวชม ที่วังดุมนี้นะครับ ถึง เรื่อง ไฟ
ครับผม
นะเรื่องไฟแล้วก็เรื่องของถ่าน
ใช่ครับ
นะฮะ การยังชีพการ ใช้ สิ่งที่อยู่ข้างตัว
ใช่ครับให้เกิดประโยชน์นั่นเอง
นะฮะ ให้เกิดประโยชน์นะครับ
ครับผม
ยังไงก็แล้วแต่ผมยังดูว่าที่นี่เนี่ย มันยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้อง มาเรียนรู้เนาะ
ครับผมมาศึกษา
ก็ฝากเยาวชนทุกคนนะฮะที่สนใจนะฮะ จะมาเรียนรู้ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับผมว่าที่วังดุมเนี่ย มีให้ครบถ้วนนะฮะอย่างน้อยๆก็เป็น study ให้กับเยาวชนนะฮะได้คิดต่อนะฮะเพื่อที่จะเดินทาง ไขว่คว้าหาความรู้ ให้สูงขึ้นสูงขึ้นต่อไปนะฮะโดยเริ่มต้นจาก วังดุมที่นี่นะครับขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณโมดขอบคุณพี่ท็อปด้วยนะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้
เช้านี้เราขับรถออกจากความวุ่นวาย มุ่งหน้าสู่จังหวัดที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และความสงบของใจ กาญจนบุรี เมืองกาญเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ จากสงครามโลกครั้งที่สองจึงมีสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับสงครามอยู่หลายที่ เราขับสนุกไปกินเที่ยวแถวตัวอำเภอเมืองอำเภอท่าม่วง ก็มีสถานที่ที่น่าสนใจมากมาย ตามไปชมกันเลยค่ะ จุดหมายแรกที่ไม่มาไม่ได้ถ้ามาเมืองกาญสะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานเหล็กที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ เสียงล้อรถไฟบนรางเหล็ก พาเราย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาของสงครามโลก แต่มาวันนี้มันกลายเป็นที่แห่งความสงบที่มากี่ครั้งก็ยังรู้สึกเหมือนเดิม สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยหยาดเหงื่อแรงงาน รวมทั้งชีวิตของเชลยศึกพันธมิตรนับหมื่นคน เพื่อให้ได้มาซึ่งทางรถไฟที่มีความยาวถึง 415 กิโลเมตร เริ่มต้นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรี ไปสู่ปลายทางที่เมืองทันบูซายักประเทศเมียนมา สำหรับใช้ลำเลียงอาวุธและกำลังพลของญี่ปุ่น สะพานข้ามแม่น้ำแควในปัจจุบันนี้ได้รับการปรับปรุงและซ่อมแซม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย แทนที่ของเดิมที่ถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศนับ10 ครั้งระหว่างสงคราม และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองกาญจนบุรีค่ะ ไฮไลท์ในการมาเที่ยวที่นี่ก็คือ การได้มาเดินบนรางรถไฟบนสะพานแม่น้ำแคว ซึ่งมีระยะทาง 300 เมตร เป็นจุดถ่ายรูป และเป็นจุดชมวิวแม่น้ำแควอีกด้วยค่ะ
คนเยอะมากวันนี้เป็นวันหยุดยาวด้วย วิวบรรยากาศข้างก็ บนสะพานก็จะมีมุมถ่ายรูป มีร้านอาหารที่อยู่บริเวณนี้ฝั่งตรงข้ามก็มี แดดก็แรงมากเลยนะคะตอนนี้
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินบนรางรถไฟ แต่ต้องระวังสัญญาณรถไฟผ่านมาค่ะ เพราะที่นี่ยังมีรถไฟสัญจรเป็นปกติทุกวัน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะไปยืนอยู่เหนือสายน้ำที่บรรจบกันอย่างงดงามกลางเมืองกาญจนบุรี นี่คือ สกายวอล์ก กาญจนบุรี แลนด์มาร์คแหล่งใหม่สุดฮิต สะพานกระจกใส สูงราว 12 เมตร ยาว 150 เมตร ให้คุณเดินชมวิวแบบ 360 องศา เหมือนลอยอยู่กลางอากาศ มองไปทางซ้าย คือจุดบรรจบของแม่น้ำแควใหญ่ แควน้อย และแม่กลอง สามสายรวมกันเป็นหนึ่ง หันไปทางขวา เห็นชัดถึงหอพระประวัติสมเด็จพระสังฆราชที่ตั้งตระหง่านริมฝั่งน้ำ และในขณะเดียวกัน สามารถมองเห็นภาพชีวิตของชาวบ้านริมน้ำที่ยังคงมีเรือแพ บ้านฝั่งน้ำ และกิจกรรมชุมชนให้สัมผัส เหมาะกับการสังเกตวิถีชีวิตท้องถิ่น เหมาะที่สุดสำหรับการชมวิวและถ่ายรูปโดยทั่วไป ไม่มีค่าเข้าชมสถานที่ แต่มีค่าบริการรองเท้าสำหรับเดินบนพื้นกระจกประมาณ 60 บาทต่อคน ต้นจามจุรียักษ์นับว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของต้นจามจุรียักษ์ต้นนี้มีอายุมากกว่า 100 ปี ขนาด 10 คนโอบเลยทีเดียว พุ่มที่บานออกมานั้นขนาดกว่า 25 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 50 เมตร และสูงกว่า 20 เมตร ในปัจจุบันจะหาต้นไม้ขนาดใหญ่แบบนี้นับว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะ ต้นจามจุรียักษ์นี้ที่ตั้งอยู่ในเมืองกาญจนบุรีนั้นเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะทำให้ในปัจจุบันนี้กลายเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากๆและมีนักท่องเที่ยวมาชมความสวยงามกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวเพราะความใหญ่ของต้นไม้และการแตกกิ่งก้านสาขาที่สวยงามทำให้ใครๆต่างก็ต้องมาถ่ายรูปสวยๆนี้กลับไปนอกจากนี้บริเวณรอบๆต้นจามจุรียักษ์ยังมีสะพานแบบวงกลมที่ยกตัวสูงเหนือพื้นดินไว้สำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนตากลมเย็นๆใต้ต้นไม้สามารถนั่งเล่นนอนชิลๆหรือจะเดินถ่ายรูปรอบๆสะพานเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งของเมืองกาญเลยก็ว่าได้
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
ล้อหมุน Special News GAC ประเทศไทยเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในวงการยานยนต์ไทย ประกาศเปิดตัว GAC M8 PHEV ยนตกรรม MPV แบบหรู 7 ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายในงาน GAC M8 PHEV Master the Moment มอบประสบการณ์การเดินทางเหนือระดับเสมือนผลงานศิลปะชิ้นเอกที่มาพร้อมสมรรถนะอันทรงพลัง เทคโนโลยีอัจฉริยะ ความหรูหรา ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยขั้นสูงสุด นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจตุพรบุรุษพัฒน์ได้มอบหมายให้ตนเข้าประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ โดยมีนายพิชัยชุนระหวชิระรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม โดยที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์ข้าวโลกและข้าวไทยในปี 2568/69 โดยคาดว่าราคาข้าวโลกปีการผลิตปี 68-69 จะถูกกดดันจากสต็อกข้าวอินเดียที่เพิ่มขึ้น การระงับการนำเข้าข้าว 2 เดือนของฟิลิปปินส์ การชะลอนำเข้าข้าวจนไปถึงปี 2569 ของอินโดนีเซีย เราจึงต้องติดตามปัจจัยเสี่ยงภายนอกอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากราคาข้าวตกต่ำจากภาวะตลาดโลกช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง วงเงินสูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน จ่ายตรงเข้าบัญชีเกษตรกร